ถ่ายตอนกูไม่ถ่ายแล้ว ปิดตอนกูไม่ถ่ายแล้ว
มาถ่ายอีกรอบเจ๊ถ่าย ไม่ใช่เฟิร์นทำอะไรของเฟิร์น
ฮะ
ด้านไหน
ด้านเนี้ย
เฮ้ยไอ้นั่นมันไม่เสมอกัน
ด้านนี้เหรอ
อืม
จริงเหรอ เขาจะเราทำด้านเมื่อกี้กันอะ
ดูแม่งสองด้านเลย เอาด้านนี้ไปก่อน อันอันถ้าฟังเสียงเขาอยู่นะทำสองด้านเลยนะ เข้าใจวะเดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็ตัดเสียงตอนที่พูดกันออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอัดเสียงอีกทีนึงนะอันอันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ
นี่มันจะท้ายคลิปแล้วจะพูดอะไรนักหนา มันจะเปิดมาถึงท้ายคลิปเลยเหรอ ฮะ ทำไมไม่พูดตอนที่เอามาให้ปันไปตัด
เฮ้ยดูดิมันมันมันเหมือนมันเหมือนเป็นวงกลมเกิดเป็นวงกลมตรงเนี้ยแกมาดูดิ มันไม่ได้เป็นวงกลมข้างนอกมันเป็นวงกลมข้างในแบบเนี้ยได้ปะ
เหนื่อย
ไม่รู้อ่ะเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเรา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 ถ่ายไปเราไม่ต้องบอกว่ามันเป็นยังไงได้ปะเรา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 ก็ไม่แน่ใจ
น่าขึ้นมาเป็นตรงไหน
แก แกจะไว้ไม่ไว้ผมยาวจริงเหรอ
ไม่รอไว้
ไว้เถอะ
สวย
เราเป็นคนสวย
อืมมาขึ้นมาตรงนี้ตึ้งตึ้งตึ้งก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ก็จะได้ขึ้นสะท้อนวงกลม สิวสะท้อนโค้งก็ได้เป็นวงกลมออกมา ขึ้นเหมือนเดิม ดูดิดูดิดูดิ